สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีงานดัดอะคริลิกใสนะครับ ใส 10 มิลเป็นงานดัดนะครับ นี่ฮะไม่ใช่งานตัดต่อ เป็นงานดัดนะครับ เราด้วยความสงสัย เราก็เลยจะมาทดลองกันแบบบ้านๆนะครับ แบบบ้านๆว่า ตัวเนี้ย จะตกท้องช้างที่น้ำหนักกี่กิโลอะคริลิกจะรับน้ำหนักได้ขนาดไหน อันนี้บอกก่อนนะครับว่า ขนาดคือซ้ายถึงขวา 50 เซนนะครับ 50 เซนด้านสูงตัวนี้ 20 นะฮะ แล้วด้านลึกลงไปเนี่ย 30 กว้าง 50 นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทดลองก็คือมีไม้บรรทัดนะครับ เราจะมาหาค่าจุดวิกฤตเขาเราจะไม่ได้ทดลองจนถึงว่า มันหักขนาดนั้นหาค่าจุดวิกฤต จุดวิกฤตเราจะให้ค่า 1 เซน ตอนนี้จากโต๊ะถึงท้องอะคริลิกตอนนี้อยู่ที่ 19 เซนนะฮะ ขีดแดงๆสติกเกอร์ตัวนี้คือ 18 เซน เราจะมาหาค่าวิกฤตกันนะครับ ไม่เอาถึงขั้นแตกหักนะครับ ถ้า ถึงค่า 18 เซนแล้วเราก็จะหยุดทำการทดลองนะครับ อุปกรณ์ทดลองในการกดน้ำหนักวันนี้ก็จะเป็น แบบบ้านๆเหมือนกันครับ นี่น้ำขวดเรา น้ำขวด 1.5 ลิตร 1.5 ลิตร เท่ากับว่า 1 ขวดจะหนักประมาณ 1.5 กิโลนะครับ เราเตรียมมาทั้งหมด 10 ขวดดูว่า จะถึงจุดค่าวิกฤตที่ยอมรับได้ขนาดไหน น้ำหนักกดเริ่มครับ1 ขวดครับ น้ำหนักกดที่ 1 ขวดนะครับ โอเค ตัวเลขไม่ขยับนะฮะ ยังอยู่ที่ 19 เหมือนเดิมนะครับ ขวดที่ 2 ขวดที่ 3 ขวดที่ 4 ขวดที่ 5 ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่แอดนะครับ ขวดที่ 6 โอเค เริ่มมีการ ถ่ายน้ำหนักลงมานะฮะ อะคริลิกเริ่มขยับละ ขอย้ำอีกทีนึงฮะว่าหน้ากว้าง 50 เซนนะฮะ ซ้ายถึงขวา 50 ถ้าในกรณีช่วงเขายาวขึ้นจาก 50 เป็น 70 90 เขาก็จะแอ่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ขวดต่อไปครับ ขวดที่ 7 แล้วนะครับ โอเค ขวดที่ 8 ขวดที่ 9 ขวดที่ 10ลองขยับมาตรงกลางดูซิ โอเค ตอนนี้โดยพอสังเกต ที่หน้ากว้าง 50 เซนลึก 30 อะคริลิกใสหนา 10 มิล ที่น้ำหนัก 15 กิโลก็ถือว่าตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลงมากนะฮะหย่อนตกท้องช้างลงมาประมาณแค่ 2-3 มิลเอง ไม่เปลี่ยนแปลง แปลว่างานจริงก็น่าจะรับน้ำหนักได้มากกว่านี้พอสมควรตอนนี้อยู่ที่ 15 กิโลนะครับ มีขวดน้ำเลยอีกไหม หมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหาของหนักๆแป๊บนึง ตอนนี้น้ำก็อยู่บนนี้ประมาณ 10 ขวดแล้วนะครับเท่ากับว่าน้ำหนัก ที่ถ่ายกดลงไปประมาณ 15 กิโล อันนี้เป็นการทดลองแบบบ้านๆนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากเราจะหาจุดวิกฤตของเขา นี่เดี๋ยวสูบตัวเลขให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกเขาอยู่ที่ 19 โดยประมาณ จุดวิกฤตของเราก็คือที่ 18 เซนตรงเส้นแดงๆตัวนี้ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเติมน้ำใส่เข้าไปอีก 4-5 ขวดอยู่ ดูซิจะผ่านจุด 20 กิโลได้ไหม สักครู่ครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมน้ำหนักกดเพิ่มแล้วนะฮะเรากำลังกรอกน้ำใส่เพิ่มอีก 4-5 ขวดนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนย้ำอีกทีหนึ่งว่าเรามี 10 ขวดนะครับ 10 ขวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ขวดน้ำหนักกดตรงนี้ประมาณ 15 กิโลฮะน้ำลิตรครึ่ง อะคริลิกใสหนา 10 มิลนะครับสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้น้ำเพิ่มอีก 5 ขวดแล้วนะฮะเราก็จะทำการทดลองหาจุดวิกฤตของเขาต่อ นี่นะครับนี่ตอนนี้มาประมาณ 19.3 แล้วจุดวิกฤตคือ 18 นะฮะเส้นแดงๆถ้าตกท้องช้างถึง 18 เซนเมื่อไหร่เราก็จะหยุดการทดลองนะครับ เริ่มขวดที่ 11 ครับ ขวดที่ 12 ครับ ตอนนี้ก็ตกท้องช้างมาประมาณ 19.4 นะครับ ขวดที่ 13 ครับ และอีก 2 ขวดสุดท้ายขวดที่ 14 เอาไว้กลางได้ไหมไว้กลางได้ไหมเอากลางเลยเพื่อให้น้ำหนักกดลงไปเยอะๆเลย โอเค และขวดสุดท้ายนะครับขวดที่ 15 จะกลายเป็นน้ำหนักกดลงอยู่ประมาณ 22 กิโลนะครับโดยประมาณ 22 กิโล ที่ 22 กิโลตอนนี้แอ่นตกท้องช้างลงมาประมาณครึ่งเซนนะครับครึ่งเซน ไม่ถึง 1 เซนนะฮะไม่ถึงจุดวิกฤตที่เราขีดเส้นแดงๆไว้ ซ้ายถึงขวา 50 เซนนะครับถ้าช่วงยาวกว่านี้เป็น 70 90 ก็จะอ่อนมากกว่านี้นะครับ ซ้ายถึงขวา 50 ด้านสูง 20 นะฮะด้านลึกด้านนี้ 30 เซนนะฮะลึกซ้ายถึงขวาตอนนี้เป็น 30 นี่คือจำนวนขวดน้ำที่เราทำการกดน้ำหนักไว้ที่น้ำหนักประมาณ 22 กิโลโดยประมาณ 1 ขวดเท่ากับหนัก 1.5 โอเค ถือว่า ตกท้องช้างน้อยกว่าที่เราคิดไว้นะครับ อันนี้เป็นอะคริลิกหนา 10 มิลนะครับ ตกลงมาประมาณครึ่งเซนที่น้ำหนักกด 22 กิโล ขอบคุณครับที่รับชมติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ให้ทีมงานบางกอกพลาสติกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ